นางสาวสุภาพรมาแก้ว ชาวบ้านกุดแคนตำบลหนองโน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม กำลังจับกบที่เลี้ยงไว้ในกระชังบก ภายในสวนเกษตรผสมผสานให้ผู้สื่อข่าวได้ชม โดยนางสาวสุภาพรได้กล่าวว่า ตนทำเกษตรผสมผสานหลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็คือการเลี้ยงกบในกระชังในพื้นที่ไม่มากโดยในส่วนของการเลี้ยงกบนี้ตนเพิ่งเริ่มเลี้ยงได้2รุ่น โดยรุ่นแรกนั้นซื้อกบตัวเล็กๆมาปล่อยเลี้ยงจำนวน 500 ตัว ส่วนบ่อกระชังที่ใช้เลี้ยงกบนั้น ตนก็จะทำการขุดบ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดประมาณ 2x5 เมตร และใช้ผ้ายางปูรองพื้นบ่อ ส่วนรอบๆบ่อก็ทำการปลูกพืชเพื่อเป็นการลอกเลียนแบบธรรมชาติให้กบนั้นได้อาศัยบนบกและก็ในน้ำด้วย ส่วนอาหารการกินที่นำมาเลี้ยงก็จะใช้อาหารกบทั่วไปตามอายุและขนาดของกบ นอกจากนี้ยังได้นำผ้าตาข่ายมามุงปิดกระชังไว้เพื่อป้องกันนกมากินหรือว่าทำร้ายกบ ส่วนน้ำในกระชังก็จะใส่ธาตุพืช ซึ่งเป็นน้ำหมักที่ทำจากผลไม้และพืชสมุนไพรสำหรับช่วยปรับสภาพน้ำไม่ให้เน่าเสีย ซึ่งได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณ 4 เดือนก็สามารถจับขายได้แล้วโดยในชุดแรกนั้นตนลงทุนทั้งค่าซื้อลูกกบและอาหารรวมประมาณ 2,000 กว่าบาท และสามารถขายกบได้เงินมาประมาณ 5,000 กว่าบาท ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีมาก ในการทำเกษตรผสมผสานและเลี้ยงกบควบคู่กันไปด้วยและกบที่เห็นอยู่นี้เป็นกบชุดที่ 2 ที่ตนซื้อลูกกบมาปล่อยเลี้ยงในกระชัง โดยในชุดนี้ปล่อยเลี้ยงเพิ่มมากขึ้น รวมเป็น 1,000 ตัว และขยายบ่อให้กว้างขึ้นมาอีกเล็กน้อย ซึ่งกบที่เลี้ยงก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดี และขณะนี้ก็เริ่มทยอยจับขายออกไปเรื่อยๆ ในราคากิโลกรัมละ 120 บาท ซึ่งถือว่าสร้างรายได้เสริมที่ดี และอนาคตตนก็ตั้งใจว่าจะคัดเอากบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อที่จะเพาะขยายพันธุ์กบเอง เพื่อเป็นการลดต้นทุนในการซื้อลูกกบมาเลี้ยงครับ
คือ การเลี้ยงกบเนาะค่ะ
ครับ
คือ เฮาเนี่ยเป็นเกษตรกรมือใหม่เฮาก็บ่สามารถที่จะเพาะพันธุ์กบมาเลี้ยงเองได้เนาะเฮาบ่ทันได้รู้วิธีบ่ทันได้รู้เทคนิคก็เลยใช้วิธีการโดยการซื้อลูกกบมาตัวละ 1 บาท
อ๋อ อ๋อตัวละบาทครับครับครับ
ค่ะ ก็คือเริ่มแรกก็คือ ซื้อมา500ตัว
ครับ
ซื้อมา500ตัวแล้วก็มาลงในบ่อ
บ่รู้ว่าตัวผู้ตัวแม่ลงไปเลย
เฮาเฮ็ดเป็นบ่อ ค่ะแม่นค่ะบ่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียแต่เฮาอะให้ฟาร์มกบเนี่ยจับมาให้
อ๋อครับครับ ครับ
500ตัวตัวละบาทค่ะก็เอามาลงก็เฮ็ดบ่อ
ครับ
บ่ใหญ่ล่ะค่ะ ขนาดกำลังดี
เออ
ค่ะก็ ใส่โดยใส่ ผ้ายาง
ผ้าดำๆแม่นบ่
ผ้าแม่นๆค่ะผ้ายางปูก่อนค่ะ
อ๋อ ปูเป็น
ผ้ายางปู
พื้น
เป็นพื้นค่ะ
ลึกปานใดลึกๆคักบ่จักเซน
ลึกประมาณเท่านี้ค่ะ
ศอกหนึ่งได้บ่
ประมาณส่ำนี้
อ๋อประมาณ1ไม้บรรทัดนี่เนาะ
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เออ 30เซนนี่ครับ
ลึกแค่นี้ค่ะ
ครับ
เราหลังจากนั้นเราก็ ปรับสภาพบ่อเอาน้ำใส่ให้น้ำเพียงพอน่ะค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็พักบ่อไว้ก่อนพักบ่อไว้ก่อนจักอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ครับ อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็เอาลูกกบน่ะมาลง
ครับครับ
ค่ะ เอาลูกกบมาลงไว้ค่ะเราก็เลี้ยง คืออยู่นี่จะเลี้ยงแบบอิงธรรมชาติไหมค่ะหนูก็จะเอาต้นเขาเอาต้นผักปะกะแยงเอาต้นอิหยังไปปลูกรอบ
ครับ อ๋อ
ข้างในน่ะค่ะให้เขาได้ อยู่
ครับ
ให้เขาได้อยู่เวลาเขาขึ้นมาก็ให้เขาได้อยู่บังแดดบังหยังนำจั่งซี้แหมค่ะ
อืมมีหม้องอยู่เขา
ค่ะก็อิงธรรมชาติ
ครับครับครับ
ค่ะ จากการทดลองจากการเลี้ยงเนาะค่ะ ตรงนั้นน่ะหนูคิดว่ากบน่ะจะโตเร็วไหมค่ะหนูคิดว่ากบโตเร็วเพราะเขาได้ลงน้ำเขาได้ขึ้นมา
อือๆๆ ครับ
ได้แอบนำดินนำส้นอยู่นำต
มันแข็งแรงนำติ
้นหญ้าต้นหยังน่ะแหมค่ะ ค่ะก็ถือว่าแข็งแรงบ่มีโรคบ่ได้เป็นโรคเป็นหยังหนูจะใช้
เออ อืม
ธาตุพืชสำหรับไล่แมลงนี่ในการที่ เอาไปเทใส่เพื่อที่จะปร
ปรับสัภาพน้ำบ่
บน้ำปรับสภาพน้ำให้น้ำมันบ่เหม็นไหมค่ะให้น้ำมันบ่เหม็นเน่าน่ะค่ะ
อ๋อ อืมครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะช่วยได้หลายค่ะจากที่ว่าเราต้องเปลี่ยนน้ำ3มื้อจั่งซี้ค่ะ
อืมครับ ครับ
เราก็เอาธาตุพืชสำหรับไล่แมลงตรงเนี้ยน้ำตรงนี้เอาเทลงไปจักช้อนหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะจักช้อนหนึ่งแล้วบัดทีนี้ก็มันจะปรับสภาพน้ำจะบ่เหม็นเน่าเราอาทิตย์หนึ่งเราถ่ายน้ำแค่เทื่อเดียวก็ได้ ค่ะ
อืมถ่ายน้ำอาทิตย์ละเทื่อ
ตรงนี้ ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็จากการใช้ก็คือกบน่ะจะโตเร็วค่ะสุขภาพดี
ครับ อือๆๆๆ
ค่ะ ตัวโตเลี้ยงแบบ ตอนนี้ก็คือ เดือนตอนนี้ได้ประมาณเดือนเกือบ2เดือนตอนนี้เนี่ยจับอยู่ประมาณ7โตโลค่ะ
ครับ อ๋อเดี๋ยวจักหน่อยก็สิใหญ่เป็น4ตัวโล
ตอนนี้ 7 โตโล ค่ะแม่นค่ะ
ครับๆแล้วแนวกินให้กบกินเอาอิหยังครับตอน
เป็นอาหารค่ะเป็นอาหารเป็น
อ๋อ
บางเทื่อก็เป็นแมลงเป็นหยังเนาะค่ะ แต่ตอนนี้คือเลี้ยงแบบธรรมชาติก็คือให้แค่อาหารก่อน
หัวอาหารเด้ครับคุณ
ค่ะแม่นเป็นอาหารกบค่ะ
หัวอาหารกบ อ๋อ
เป็นอาหารกบเราก็เลี้ยงก็คือให้อาหารเช้าแลงจั่งซี้นะคะ
ครับ ก็คือตามอายุเพิ่นบ่
ค่ะ ค่ะตามอายุ
อาหารตามอายุเจ้าลูกอ๊อดก็ใช้ชนิดของเพิ่น
แม่นค่ะ ค่ะแม่น
พอใหญ่ขึ้นมาก็อีกชนิดหนึ่ง
ค่ะแม่นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ค่ะ
อืม ครับๆๆอืมครับๆเป็นจั่งใดครับ เลี้ยงกบนี่คิดว่าดีบ่ที่เราเฮ็ด
เลี้ยงกบคิดว่ารายได้ดีอยู่ค่ะที่เลี้ยงมาเนาะก็คือทดลองรอบแรกนี่500โต
อือฮึ ครับ ครับ
ค่ะ500โตก็ ขายตอนนั้นได้ประมาณ 5-6 พัน
อืม
ซื้ออาหารประมาณ
อือฮึ
2,700ค่ะรายได้ที่ขายหมดเด้อค่ะตอนนี้คือลงใหม่แล้ว 1,000 โต
ครับ แต่ว่าเราบ่ได้ท่าฮอด2-3เดือนเราขายตอนเลี้ยงได้จักเดือนแล้ว
ค่ะ
เลี้ยงได้จัก
ตอนนั้นน่ะหนูเลี้ยงประมาณ3 เดือน
อ๋อ3เดือน
3 เดือนหนูจับขายไหมค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ อันนั้นคือเลี้ยง3 เดือนจับขายแล้วก็ทยอยขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็หมด
ครับ อืม
ในรุ่นนั้น
ครับ
ค่ะตอนนี้ก็คือสั่งมาใหม่1,000 โต
ครับ
ตอนนี้เลี้ยงได้ประมาณเดือนเกือบ2 เดือน
ครับ
ตอนนี้เริ่มขายได้แล้วคือทยอยขายเพราะกบรุ่นนี้มันหลายค่ะมันหลายแล้วที่นี่
อืม ครับ
การกินอาหารน่ะมันจะ
สิญาดกัน
ค่ะมันจะโตบ่เสมอ
อ๋อ
ค่ะโตบ่สม่ำเสมอโตใหญ่ก็ใหญ่โตน้อยก็น้อยแต่ก็บ่ถือว่าเกินกันมากอะค่ะแต่สามารถจับโตที่ใหญ่เนี่ยขายได้หนูก็เลยจับโตใหญ่น่ะขายแล้วตอนนี้ก็ได้ประมาณ500-600มั้งค่ะประมาณ 500-600แล้วหลังจากอันนี้ก็เหลืออยู่ในนั้นก็เป็นรุ่นเดียวกันนั่นล่ะค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ อืม ครับตอนนี้สิขยายพันธุ์เองบ่หรือว่าจั่งใด
ตอนนี้ยังค่ะเพราะว่ากบในหั้นน่าจะยังบ่ทันได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ตั้งใจ
เพราะว่าจากศึกษาเนาะเราก็ศึกษานำว่าเราจะสามารถขยายพันธุ์กบเองได้จั่งใดเพราะว่าถ้าเราเฮ็ดเองได้เราก็จะสามารถขายฮวกได้นำจั่งซี้แหมค่ะ
อืม ครับ แม่นๆ
ค่ะนั่นแหละ
อืม
พอตอนนี้เราก็เพิ่งเป็นมือใหม่เราก็เพิ่งหัดเลี้ยงมาเป็นสองรุ่น
ครับ
เพิ่งสองรุ่นอยู่จั่งซี้น่ะค่ะ
อ๋ออยู่ เพิ่ง 2รุ่น ก็คือ
แต่รอบนี้ก็ว่าจะคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมาอยู่ค่ะ
อ๋อ
ลองคัดเบิ่งแล้วก็จะน่าจะเป็นการผสมกับพันธุ์พื้นบ้านเราน่าจะไปหากบนำทุ่งไร่ทุ่งนามา
ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้เขาแข็งแรงแหมค่ะเพราะว่าน่าจะเป็นการผสมกับ
ครับ
พันธุ์บ้านเราจั่งซี้น่ะค่ะ
อยู่ระหว่างการดำเนินการแต่ว่าตอนนี้
ค่ะแม่นตอนนี้ก็คือ
ก็คือลองผิดลองถูกไปก่อน
ค่ะแม่นค่ะ
แต่เท่ากับที่ลองผิดลองถูกนี่ถือว่าคือว่าซั่นเถาะ
คือ <laughs> ตอนนี้ก็คืออยู่ค่ะ
ขายโลเท่าใดโลเท่าใดตอนนี้
ตอนนี้โลละ120 บาทค่ะ
อ๋อ 120บาท
ค่ะ
110บาทนี่แล่นไปส่งบ่หรือว่าเขาเจ้ามาเอาอยู่ไอ้หม้องเลย
ก็แล้วแต่บางเทื่อก็เพิ่นมาเอาอยู่นี่
ครับ
บางเทื่อเราก็ต้องไป ขายอยู่ในเป็นร้านอาหารตามสั่งไหมค่ะ
อ๋อครับ
เพิ่นมารับแล้วเพิ่นก็จะไปปิ้งขายไปอ่อมขายจั่งซี้น่ะค่ะ
อ๋อครับๆแต่ว่าก็
ค่ะ
บ่มีปัญหาเรื่องตลาด
บ่มีค่ะ
อ๋อ <chuckles>
มีแต่สิบ่มีกบขายค่ะตอนนี้
อ๋อย้านแต่บ่มีกบขายแหล้วว่าติ
แม่นค่ะ
อ๋อครับๆขอบคุณครับ